無限大の地図広げ、果てしないあの場所へ。 Let's sail on 高を上げて風に乗れ。
อ่ะเอาละครับก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะอยู่กับผมฮะ NaguNo นะครับวันนี้ก็อยู่ในรหัสสำรองนะครับหรือรหัสรองผมนั่นเองที่จะเอาไว้ปั้นให้ถึง full อะง่ายๆเอาให้ full เนาะ รหัสหลักตัวเองมึงยังไม่ full เลยมึงจะเอารหัสรองกันเหรอ <laughs> แต่ตอนนี้ก็มีตัวเล่นพอสมควรแล้วแหละก็คือลูฟี่ทาโร่เวล100แล้วก็เพโลน่าเวล80พอดีนะครับ ก็อาจจะหาเพชรมาเพิ่มสุ่มอีกนะ อันนี้ก็ต้องรอลุ้นอีกทีหนึ่งนะ หรือไม่ผมก็อาจจะรออีกตัวหนึ่งสุ่ม เก็บไว้สุ่มอีกตัวหนึ่งนะ170เพชรอะไรประมาณนี้นะ โอเคนะ หลังจากที่ผมสุ่มไปเมื่อตอนเที่ยงเนี่ย ได้มาเวล80ใช่ไหม ไหนๆก็สุ่มได้แล้ว ก็จะเอามารีวิวให้ดูเลยแล้วกันนะ กับเพโลนาตัวนี้นะ อันนี้คือผมก็ยังไม่ได้ไปลองเล่นนะ ก็ไปอัพตัวอัพ boost มาให้เรียบร้อยแล้วนะ ก็เดี๋ยวเราไปดู trait หรือ skill ตัวละครกันเลยดีกว่าป่ะ อ่ะ มาเดี๋ยวจะพยายามไม่พูดติดติดขัดขัดๆนะ โอเค ตอนนี้ก็ค่าสถานะก็อยู่ประมาณนี้นะครับผม เวล80นะ ก็ตามนี้เลยเหรียญที่ใช้ก็จะเป็นบุ๊กกับลูฟี่2ปีนะครับ เหรียญคือรหัสนี้ไม่มีนะ ก็ต้องหาเหรียญอะไรมั่วๆมาใส่ก่อนนะ ขอให้มันมี tag ก่อนแล้วกันเนาะ เพราะว่าตัวละครเนี่ย มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าจะใส่เหรียญไหนเหมาะสมนะ มันขึ้นอยู่กับ ที่ว่าเราเนี่ย จะใช้ tag หรืออะไรเนี่ยยังไงให้เข้ากับตัวละครนะครับ กูพูดอะไรของกูวะงงชิบหาย <laughs> เรามาดูที่ skill หนึ่งนะครับผม now you meet un นะครับ หรือถ้าแปลไทยเนี่ยอาจ ก็จะตอนนี้คุณเนี่ยพบจุดจบของคุณแล้วอะไรประมาณนี้นะท่านี้นะ Now you met un เนี่ย un เนี่ย เดี๋ยวไปอ่าน trait และ skill กันเลยดีกว่านะ โอเคนะนี่คือผม อยู่แค่เวล3นะครับ อันนี้เราต้อง หา อะไรพวกนี้มาอัพให้มันเป็นเลเวล5นะ คือผมยังไม่มีของก็เลยได้แค่เวล3เดี๋ยวเราจะอ่าน ลัดไปที่เลเวล5เลยแล้วกันเนาะเลเวลตัน ไอ้ท่านี้มันจะตีออกมา 1-2 ครั้งเนาะหรือว่าตัวที่เป็นผีเนี่ยหรือ Megazord Ghost เนี่ยมันจะมีอยู่2ตัวนั่นเองนะ skill โจมตีก็จะอยู่ที่ 427 นะครับผม สามารถติดต่อกันได้เนี่ยมากเนี่ยถึง 2 ครั้งเลยนะครับ โอเคดูต่อมานะ step 1ถึง2เหมือนกันนะ โอกาสที่ศัตรูเนี่ยจะถูก negative ghost เนี่ยหรือติดสถานะ negative เนี่ย 100%เลยนะครับผม อันต่อมา ระยะเวลาของ negative เนี่ยก็จะอยู่ที่ 3 วินาทีนะครับผม ไปอย่างรวดเร็ว แล้วก็จะทำให้เนี่ยศัตรูเนี่ยวิ่งช้าลงนะติดต่อกันมากถึงเนี่ย2ครั้งเหมือนเดิมเนาะเฮ้ยเหมือนกันกับอันแรกเนาะแล้วก็อันสุดท้ายเนี่ย step 1 2เนี่ย ระยะเวลา effect skill เนี่ยจะอยู่ที่ 20 วินาทีนะครับผมแล้วก็ cooldown skill เนี่ยค่อนข้างที่จะเร็วใช้ได้นะครับ อยู่ที่ 29 วินาทีนะ อันนี้ก็มันอยู่ที่ท่า negative ghost นะไอ้ท่าผีน้อย 3 ตัวเนี่ยมันคล้ายๆกับร่างแรกนะ ไปที่เลเวล 5 เลย พลังโจมตีก็จะอยู่ที่ 502 นะครับ แล้วก็ โอกาสที่ศัตรูเนี่ย จะถูก negative เนี่ย 100% เลยนะครับผม หรือไม่สามารถ ใช้ skill ได้เนาะ แล้วก็ระยะเวลาของ negative เนี่ย ก็จะอยู่ที่ 10 วินาทีนะครับผม cooldown skill ก็ 39 วินาทีนะครับผมก็ cooldown เร็วใช้ได้นะครับ ถ้าเกิดบวกกับใส่เหรียญลด cooldown skill 1 skill 2ไปอีกเนี่ย ผมคิดว่านะ มันเร็วมากๆเลย แล้วเรา ไปดูที่ trait ตัวละครกันบ้างดีกว่านะ อันนี้ให้เพื่อนแปลมาให้แล้วเนลชีนะ อันนี้นะครับ เคลื่อนที่ระหว่างโจมตีได้นะ ก็เหมือนกับโบอาแฮนค็อกเนาะเหมือนในคลิปที่มันเอามารีวิวให้เราดูอะแต่ผมคิดว่ามัน smooth กว่าโบอามากๆเลยนะ หรือเหมือนแบบว่ายังไง เหมือนมันลื่นกว่า คือแฮนค็อกมันจะกระตุกเหมือนกระตุกกระตุกกระตุกไปเนาะ โอเคเรามาดู trait ที่หนึ่ง ดู trait ที่หนึ่งกันดีกว่า ถ้าเกิดเราเนี่ยเมื่ออยู่ในธงของตัวเองเนี่ย จะลด damage ที่ได้รับลงเนี่ย 30%เลยนะครับผม คือก็เป็น trait ตัวละครของสายโล่หลักๆอยู่แล้วนะ trait ที่หนึ่งอันที่สองนะครับ ถ้าเกิดเราอยู่ในธงตัวเองเนี่ย จะ boost cooldown skill 2เนี่ย 50%เลยนะครับ คือจะ boost cooldown เนี่ยเร็วขึ้น 50%เลยนะ โอเค trait ที่2นะครับ trait ที่2เมื่อทำให้ศัตรูเนี่ยติด negative เนี่ยจะ boost def ให้ตัวเองเนี่ย 30% 10 วินาทีนะครับผมไม่สามารถซ้อนทับได้นะ อันที่ trait ที่2อันที่2นะครับ เมื่อโจมตีศัตรูเนี่ยในขณะที่ติด negative เนี่ยจะลดความเร็วในการเคลื่อนที่เนี่ยของศัตรูที่โดน negative เนี่ย 10%เลยนะครับ แล้วก็ 10 วินาทีนะ ไม่สามารถซ้อนทับกันได้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ boost trait นะครับ ก็หลังจากที่ได้รับ damage จากศัตรูเนี่ย มากกว่า 45%จะฟื้นฟูเลือดเนี่ยให้ตัวเอง 5%นะครับผม โอเค ก็ skill ก็คร่าวๆประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราเอาไปลงเล่นใน rank กันเลยดีกว่าปะ โอเคด่านแรกเป็นดัมนะครับโอ้โหนี่เป็นคลิปแรกเลยมั้งที่เราเล่นในด่านดัมเนี่ย นี่ไอ้บ้าก็จะมีคนโอ้โหคนไทยเยอะอยู่นะเนี่ย แต่ไอชื่อเบอร์8อย่าไปอ่านนะครับมันไม่ดีนะ จริงๆเราอยากเล่นลูฟี่ทาโร่ให้นะแต่เราจะมารีวิว เพโลน่านะ ตัวของเพโลน่าเนี่ยผมรู้สึกว่า มัน ไม่เหมาะกับสายโล่สักเท่าไหร่นะความคิดผมนะ คือแบบเหมือนตอนแรกคิดก็ว่าจะเป็นสายวิ่งนั่นแหละแต่ในหัวตอนนั้นก็คิดว่าเป็นสายโล่นิดๆแต่มันก็มาเป็นสายโล่จริงๆนะ เราเสียทางไอ อาคาอินุนะเดี๋ยวตรงนี้เราให้เพโลน่าอีกตัวหนึ่งดึงก็ได้นะเดี๋ยวเราจะไปดึงธง2ก็ได้ มันกดทำหอกอะไรวะ2ตัวเลยน่ะ นี่ไม่เข้าใจนะเรายังไม่ทันโยนเกมหรือทำเกมเสียเลยนะ ยังไง ไอรอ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 เรียบร้อยมึงโดนรอแย่ง <laughs> เนี้ยเอ้ยสามารถกดได้นะในตอนเนี้ยกูจะกดคอมเนี่ย มึงเป็นอะไร ถ้าข้างหลังมาเนี่ยน่าจะไม่ไหวนะ เดี๋ยวต้องไปหาวิธีแก้ในเล่นใน BlueStacks ก่อนนะกับ LD Player เนี่ยเพราะว่า มัน ยังไงอะบอกไม่ถูกอะ โดนอาคาอินุนะครับโดนนี่ด้วยโบอาด้วยนะ คือแบบ ใช้ท่านี้กันธงได้ด้วยนะ โอเคแล้วก็ฝั่งตรงข้ามเนี่ยติด negative เหมือนร่างเก่าเลยนะนี่เป็นไงเก็บไปได้1ตัว นะครับแล้วก็ยืนชาร์จธงไว้ก่อนนะ คือมันก็จะเหมือนกับตัวเก่านั่นแหละที่แบบทำให้ศัตรูเนี่ยติด negative ไม่สามารถทำให้ศัตรูเนี่ยโจมตีได้นะหรือใช้ skill อะไรไม่ได้นอกจาก dodge หรือเปล่าวะ ไม่มั่นใจวะตอนนี้เพื่อนเรารู้สึกว่าเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะ เอ้ยเดี๋ยวเราจะให้เลลี่ดึงได้แต่ผมคิดว่า skill มันก็ช้าๆนิดนึงนะไอ้ท่า negative เนี่ยมันทำให้เลลี่เนี่ย dodge ง่ายนะ โอ้โห3ตัวโอ้ย4ตัวบ้าละโอ้โห ดีนะเราเพิ่ม def โอ้โหไม่ได้ละโอ้ยโอ้ยโอ้ย boost มา boost มาต้องหนีก่อนต้องหนีก่อน นี่ไงมาดิเข้ามาให้หมดเลยเอาดิ มาเรามันเป็นแบบ เหมือนสายโล่เป็นสายวิ่งอ่ะเนี่ยดูดิเก็บได้อะ แต่การตีเนี่ยมันจะ smooth นะแต่รู้สึกว่ามันจะหันหน้ามั่วมากโอเคเก็บอีกหนึ่งเก็บอีก2ไหมไปไหนลุงเฮ้ยเดี๋ยวก่อน ดึงธงดีกว่า เราไม่ต้องไปหิวคิวนะเฮ้ยแต่จริงๆเราควรลงไปด้วยนะเพราะว่าเขาไปดึงธงบ้านเราอะ โอ้โหเพื่อนเราก็ไม่กันเนี่ยนะ เราน่าจะลงไปตะกี้นี้อ้าวโห2ตัวเห็นปะเมื่อกี้นี้ผมก็ตัดสินใจผิดนะแนะนำให้ เดี๋ยวลองปล่อยไปดิแนะนำให้ลงมานะถ้าเกิดเข็งเขาลงมาเนี่ยมันจะ perfect dodge ง่ายเอ้า นึกว่าลุงเขาจะ perfect dodge นะ <laughs> โอเคเราก็ดึงธงไป ยังไงเราก็ได้ boost def มาด้วยนะ ผมโคตรโชคดีนะที่ได้เพโลน่ามา80เนี่ยก็มีตัวเล่น เพิ่มอีกตัวหนึ่งนะแต่เวลาเล่นสายโลเนี่ยเราจะหนักใจอีกนิดนึงก็คือตรงที่แบบเจอทีม เอ้ย โอ้โหสโมเกอร์มึงอยากโดนขนาดนั้นเลยเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนดิ ไปไหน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 เนี่ยคือมัน smooth มากเลยดูดิดูดิทำอะไรไม่ได้สิ ยิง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 โทษทีพี่สามารถยิงยิงแล้วเคลื่อนที่ได้น้อง โอเคเลย skill ลด cooldown อีกแล้ว ปุ๊บดึงธงนะมีโอกาสดึงได้ดึงเลยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะไม่ได้เผื่อมันมานะ เก็บก่อนคือผมเป็นคนที่ชอบแบบหวงของอะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะเพื่อน โอ้ my god น่าจะไม่ทันนะ โอเค ก็ตาแรกก็น่าจะประมาณนี้แหละน่าจะแพ้นะ โอเคเนาะ ไอเพโลน่าตัวนี้มันก็โกรธจังเลยนะไอคาตาคุริเนี่ย ไอคาตาคูริ มันโกรธเรื่องอะไรของมันก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวเรา ไม่กดไลค์ใครเลยแล้วกันนะ นี่นะนี่คือตอนนี้ผมแพ้นะครับตาแรกนะเนี่ยคือแบบเวลาผมทำคลิปเนี่ยสงสัยไหมผมจะแพ้ตาแรกตลอดเลยนะ เนี่ยก็ จะฆ่าไป5แล้วก็ดึงธง5นะครับก็เป็นทุกอย่างในทีมแล้วจริงๆนะโอเคเดี๋ยวเราไปอีกตานึงเลยดีกว่าปะ ตาที่2ก็เป็นดัมเช่นเดิมนะ ผมแนะนำหน่อยนึงนะการใช้ skill เนี่ยตอนเวลาเราเจอ bot เนี่ยเราควรจะรีเกมนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปอีกเกมกัน <laughs> เดี๋ยวผมขอรีเกมนะครับ <laughs> โอเคตาที่2เอาใหม่นะเมื่อกี้เจอ bot เยอะนะโอเคนี่ก็จะเป็นด่านบาลาติเอนะครับ เอ้ยไอคาตาคุรินี่อีกแก แต่เขาเดิมมันจะกดโกยไหมเนี่ยมันจะกดโกยไหมทุกคน อันนี้ผมขอพูดอย่างนะตอนนี้ผมจะพูดตะกี้นะคือแนะนำนะใช้ skill อะระวังเลลี่นิดนึงนะเพราะว่า skill ของเพโลน่าเนี่ยรู้สึกว่าน่าจะ perfect dodge ง่ายอยู่นะ แต่ถ้าโดนเนี่ยก็เจ็บอยู่พอสมควร แล้วก็ผมคิดว่านะมันเป็นสายโล่ที่แบบอาจจะไม่ถึกมากนะ ในความคิดผมนะแต่เป็นสายโล่ที่คิดว่าน่าจะป่วนนะแล้วก็ลื่นมากคือมันพิ้วกว่าสายวิ่งอะความคิดผมนะ โอเคเดี๋ยวเขาดูนะดูดิมันเล่นเบลแมนแล้วตอนเนี้ยดูดิมันจะกดโกรธไหม เฮ้ยไม่อะเพื่อน เฮ้ยเราเป็นสายโล่นี่หว่าเรา ดันอยู่รีมิกแต่เกิดไอเบอร์4เนี่ยมันเล่นอะไรแบบนี้นะ คือโอ้ย แม่ ไอเลลี่เนี่ย เอ้าเฮ้ยเอาเบอร์2เอา ตอนนี้เหมือนทีมกำลังจะเมานะ ตอนนี้โดนเตะไว้เลยลูฟี่30 ล้านเนี่ย เฮ้ยน่าจะสู้ได้ครับปล่อยเขาสู้ไปเราชาร์จธงเฮ้ย โอ้ไม่ได้สังเกตเลยว่าชาร์จธงเร็วไหมผมคิดว่าก็น่าจะเร็วนั่นแหละเร็วกว่าสายวิ่งอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮึบปล่อยไปเลยนะปิ้ว รู้สึกว่าแมกกาทีฟกดอย่างเงี้ยมันรู้สึกว่ามันไอ้นี่นะมันเลี้ยวเลยนะมันต่างจากตัวเก่านะโอเค โยโย่เบเบ้มาแล้วจ้า นี่ไงโดนบาโก้โดมันโก้เอาดิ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 ยิงฟรีครับเนี่ยดูดิมันเป็นสายโล่ที่แบบ อย่างป่วน โอ้ยลุงเลลี่ดีนะลุงเลลี่อยู่ฝั่งเรานะจริงๆเนี่ยผมจะขอลอง perfect dodge หน่อยนะมันจะได้ไหมเฮ้ย เอ้าไม่โดนอีก โอ้ยโดนเตะโดนเตะโดนเตะ ไปหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งไอ้เอ้ย โอ้โหตอนนี้มันมาโถมเลยผมเนี่ยเฮ้ย ใจเย็นใจเย็นพวก อยากตายขนาดนั้นเลยเหรอได้เลย แป๊บหนึ่งนะเบเบ้ไปแล้ว มาดิโอ้โหมันเอาเรา ไอ้เซนโงคุนี่มันเล็งเราอย่างเดียวเลยอ่ะเอา เฮ้ย เอาเพโลน่าฝั่งโน้นโดนแมกกาทีฟโกตัวเองอ่ะเป็นไงล่ะเจ็บไหม เอาดิเราแรงกว่า แล้วอีกอย่างเนี่ยคือที่เห็นผมฆ่าได้อย่างเงี้ย หลายคนอาจจะบอกว่ามันเป็นแรงต่ำไงแต่จริงๆแรงต่ำเนี่ยซับมันรู้สึกว่าน่าจะพอๆกันนะ อึบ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 เอาซิเดี๋ยว ดึงธงกลางได้ไหมถ้าดึงได้ก็จะดึงเลยนะ ถ้ามีโอกาสดึงได้อย่างเงี้ยโล่งๆเงี้ยดึงไปเลย ไม่ต้องไปห่วงนะ เห็นไหม ดึงได้ดึงเลยนะตอนนี้บูทมาแล้ว โอเค ปึ๊บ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 ดึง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 โอเค ปึ๊บไปกระถิดโกดไป เอ้ยระวังลูฟี่ทาโร่ด้วยนะมัน ยังไงอะ มันจะตีแรงขึ้นนะ นี่ไงถ้ามันใช้ Elephant Gun นะ ไม่ต้องใช้ก็ได้มั้งตายแล้วเอ้าอ๋อลูฟี่30 ล้านดึงอยู่ เดี๋ยวดึงตรงนี้เลย เดินมาดิเดินมานี่ลูฟี่30 ล้านเดินมานี่ เดินมานี่เนี่ยไอ้ท่า สองเนี่ยผมคิดว่านะมันก็น่าจะเอาเป็นท่ากันธงเนี่ยแล้วมึงเดินหนีกูเฉยเลย ไม่เอานะตาเนี้ยไม่อยากเป็นทุกอย่างให้ทีมนะ เฮ้ยอย่า มันอันเนี้ยเหมือนเทลของจริงเลยนะ เหมือนเทลใน RV อ่ะเอาเฮ้ยมันไม่โดนได้ไงวะ อ้ายยานี่ไง เดี๋ยว ไอ้มันโก้เดี๋ยวตบเกียนเลย <laughs> กูจ็อบเฮ้ยเขาไม่กดโกรธว่ะตอนนี้โอเคเราก็ได้ MVP นะโหเมื่อกี้นะโคตรน่ารักเลยเนี่ยมีหัวใจออกมาด้วยนะ ผมว่านะ แล้วก็เสียงของเพลน่าเนี่ยมีการพูดด้วยนะ แบบมีการแบบ ไล่เสียงเล็กเสียงเข้มเสียงใหญ่นะเหมือนในอนิเมะเลยนะ เพราะส่วนตัวเนี่ยชอบเสียงเพลน่าแล้วนะ ถึงแม้ผมอาจจะไม่ได้ฟังนะ โอเคก็ตอนนี้ ก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวไปอีกตานึงเลยดีกว่าไป ตาที่3ก็จับคู่ติดเป็นที่เรียบร้อยนะ เป็นด่านบาราติเอสเตท โอ้ รู้สึกว่าทีมมันจะเล่นสายโล่งหมดเลยนะ โอเคนะ เราก็จะเล่นเพโลน่าเหมือนเดิมนั่นแหละ เพราะว่าเรามารีวิวเพโลน่านะ ผมชอบเสียงเพโลน่ามากๆเลยว่ะ แบบ เสียงน่ารักบ้าง เสียงน่ากลัวบ้าง แล้วแต่อารมณ์เขาจะดัดนะ เนี่ยดูดิ อย่างเปิดตัวอย่างเงี้ย เซงแกซ่าอะไรสักอย่างเงี้ยแหละ ฟังไม่ออกว่ะ เสียงนี้คือหมั่งเนี่ยไอพวกลูฟี่เนี่ยพอฟังออกนะ เพราะว่ามันฟังจนบ่อยแล้วไง sorry โอเคนะ เรามีบาโทกับมีฮอกที่เป็นสายโล่เหมือนกัน เราก็ถ้าเกิดเราถูกสองตัวนี้แย่งดึงธงเราก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่า มีสายโล่อยู่แล้ว เดี๋ยวเราจะไปดึงธง2แล้วกัน แต่ระหว่างที่ไอเนี่ยไอลูฟี่ตัวเนี้ยมันไปดึงธงกลางนะ เฮ้ยเจ๋งว่ะ เล่นเป็นนะเนี่ย โหนี่อยู่คู่กับมีฮอกเลยเนี่ย ปล่อยกันเลยเราเด็กผี ไม่ได้มาสั่งฉันนะยะ เอ้ยเอ้ย โอ้แล้วมึงไม่กันธงโอ้ กระเด็นมาทับตูอีก แล้วมึงไม่กันธงนะ เอามั่วหมดแล้วตอนนี้ เรียกผีก่อน อะไรครับ perfect dodge ได้ full perfect dodge ได้ ป่วนเหรอ ไอ้เนี่ยป่วนนะป่วนงั้นเหรอป่วนงั้นเหรอป่วนงั้นเหรอโดนไปดิอะไรคาตาคุริต่อยไม่โดนแล้วน่ะเห็นนะอยู่ต่อยอยู่ข้างหลังเราอะ เอาดิ วันตีนะครับ ฟันโก้ ขนาดเมื่อกี้มันเหมือนไม่โดนแล้วนะ ไอ้สเน็กแมน เอาดิสีแพ้ทางเราอย่างชอบเลย นี่ยิ่งคาตาคุริยิ่งแบบล้มยากเงี้ยยิ่งยิงมันเลยนะเอามาดิเอาดิ แต่ผมคิดว่านะตีอย่างเงี้ยมันจะตีมั่วมากเลยนะมันไม่ไอ้นี่ให้เราอ่ะมันไม่กันให้เรา มันไม่เล็งให้เราดิพูดผิด เอ้ยมันเล็งเราอ่ะดูดิมันหมั่นไส้อะไรเราเนี่ย เฮ้ยใจเย็น เอามันกลับมาหาผมอ่ะทั้งที่มีฮอกก็อยู่ตรงนั้นอ่ะ เอา อ๋อโดนเซ็กแมนดีกว่า อะไรตั้งหนาสองตัวอะไรตั้งหนาโซโลเดินหลงไปไหนจ๊ะ ถ้าฉันไม่มาส่งเนี่ยนายก็เดินหลงอะนะ ถ้าฉันไม่มาส่งเนี่ยนายหลงอะนะ งั้นนายคงไม่มาถึงคนแรกหรอกใช่ไหมในเกาะชาวมันดี้อ่ะ นี่อ่ะโอ้โหดูดิโอ้ยแล้วมึงจะตีมันกระเด็นมาหาตูทำไมเนี่ย เราตีสีเขียวไม่ค่อยเข้าเลยวะโอเค ผีมาละเอ้ยไม่เพื่อนไม่ดึงธงเลยวะ อะไรครับ โอ้โหเข้ามา โอ้เราติดมือว่ะ ลักลัก ลักลัก มินิแลก ดึงนะดึงได้ดึงเลย เฮ้ยเฮ้ยเนื้อปะน่ะ ตอนนี้บาโทกับผมก็ดึงธงอยู่นะก็เต็มที่อยู่ ตอนนี้มีฝั่งข้ามมันอยู่ข้างล่างเต็มไปหมดเลย เร็วๆรีบดึงดิใส่โล่นี่ดึงช้าเหมือนกันนะเนี่ย อุ้ย โหไป85ว่าแล้วมันตายยากตายเย็นจริง ไหนขอเอาไปต่อยหน่อยดิสักตัวหนึ่งอะ เอ๊ะคาตาคุริคาตาคุริ เอลิเฟนฮอกกันเก็บ2ก็อย่างว่าเลเวล100นะอะไรมันโก้7,300ไปดิลุกขึ้นมา ลูฟี่ทาโร่นี่ก็เล่นมันอีกตัวหนึ่งนะแนะนำให้ มีเก็บไว้นะแล้วก็ทำซับได้ด้วย โซเย่ ตาที่3ก็ประมาณนี้นะเก็บไป9ตัวแล้วก็ คิว2นะ คุณต้องการรีวิว One Piece Bounty Rush ไหมไม่ไปอัปเดตระบบมาให้ดีก่อนกูถึงจะอัพเฮ้ยถึงจะรีวิวให้นะไป โอเคสำหรับตัวเพโลน่า2ปีหลัง2ปีเนี่ยผมคิดว่านะมันเป็นอีกตัวหนึ่งอะที่เล่นสนุกนะแบบ การตีธรรมดามันไม่เหมือนตัวอื่นนะมันแบบจะคล้ายๆกับโบอานะแต่โบอาเนี่ยอย่างที่เห็นว่าการที่จะหลบการที่จะ ตีแล้วเนี่ยเคลื่อนที่ด้วยมันเหมือนกับว่ามันจะกระตุกนะกระตุกตัวไปอะกระตุกไม่ใช่หมายถึงว่ากระตุกแบบเล่นเครื่องแหลกนะแบบยังไงอะ กระตุกเลื่อนกระตุกเลื่อนนะแบบอันนี้แบบมันไหลไปเลยนะแต่การแบบ ที่สงสัยนะคือการไหลเนี่ยคือแบบมันตีบางทีมันตีลมนะแบบมันตีเอียงมันตีตรงอ่ะมันแบบยังไงมันทำให้การโจมตีธรรมดาเนี่ยไม่ค่อยโดนนะในการเคลื่อนที่เวลาตีไปด้วยเนี่ย แหละคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงนี้แล้วกัน ใครที่มีเพโลน่าแล้วก็ยินดีด้วยนะดีใจด้วยนะเพราะว่าตัวมันก็ไม่ได้แบบอ่อนมากเกินไปนะแต่ผมคิดว่าตัวมันเก่งอยู่นะ โอเคเดี๋ยวคลิปนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้แล้วกันเนาะบ๊ายบายครับ
เปิดมันไว้แผนที่ไม่สิ้นสุดนี้มุ่งสู่จุดหมายปลายทางที่ตรงขอบฟ้า ต้องกล้าแล้วก้าวไปแม้มันยากเท่าไร Dreaming on.